ในค่ำคืนที่เงียบสงบณบ้านเล็กๆกลางทุ่งนามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นกล้าเขารักรถบังคับมากและมักจะใช้เวลาเล่นกับมันจนดึกดื่นหนึ่งในรถบังคับคันโปรดของต้นกล้าคือรถสปอร์ตสีแดงเพลิงซึ่งคุณปู่ให้มาเป็นของขวัญวันเกิดคืนหนึ่งขณะที่สายฝนโปรยปรายต้นกล้ากำลังหลับไหลอย่างเป็นสุขในห้องของเขาจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถคำรามเบาๆมาจากห้องนั่งเล่นต้นกล้าลืมตาขึ้นด้วยความงุนงงคิดว่าตนเองอาจจะหูฝาดแต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมต้นกล้าลุกจากเตียงด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัวเดินเบาๆตรงไปยังห้องนั่งเล่นแสงจันทร์ส่องรอดหน้าต่างเข้ามาเพียงน้อยนิดเผยให้เห็นเงารางๆของรถบังคับสีแดงเพลิงที่วางอยู่บนพื้น แต่สิ่งที่ทำให้ต้นกล้าขนลุกซู่คือรถคันนั้นกำลังเคลื่อนที่ มันวิ่งไปรอบๆห้องเองอย่างช้าๆโดยไม่มีใครบังคับ ยิ่งไปกว่านั้นไฟหน้าของมันยังกระพริบถี่ๆเหมือนกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างต้นกล้ารู้สึกหนาวเหน็บไปถึงไขสันหลังเขายืนนิ่งราวกับถูกสาปแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากตัวรถเล่นด้วยกันสิต้นกล้าโปรดอย่าลืมดอกจันดอกจันกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยค่ะดอกจันดอกจันเพื่อ